นี่ผมมานะครับท่านผู้ชมเนาะเฮ้ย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  เอา
ว่าเขาหลุด
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับทุกคนวันนี้เนี่ย คือผมได้มาเจอศาลใหม่กับพี่กบนะแต่ว่าผมยังไม่เห็นศาลเพราะว่า พี่กบพี่หนองเนี่ยคือพี่กบเนี่ยแกอาจจะเคยอยู่แถวนี้หรือเปล่ายังไงประมาณนี้แต่แกบอกว่าเคยผ่านทางตรงนี้ มีคลับคล้ายคลับคาว่าเหมือนมีศาลอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าซึ่งมันเป็นศาลใหม่นะครับนะก็เดี๋ยวพี่กบกำลังรออยู่ตรงนี้นะครับนี่พาผมเข้าไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับว่าจะเป็นศาลยังไงแบบไหนเพราะว่าอย่าลืมนะถ้าเจอศาลใหม่เนี่ยทุกคนนะเลขมักจะเข้าแล้วก็เลขมักจะปังด้วยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเคยไปขอแต่ละสถานที่ที่เป็นศาลใหม่ๆนะครับน่ะนี่เห็นไหม ทุกคน ศาลใหม่ครับผมนะแต่ว่ายังไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะโอเคครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะก็มาถึงแล้วพี่กบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ้าวโอ้ใช่ไรน้อง น้องสวัสดีครับเออพี่น้องนะครับเปาเขียดสวัสดีครับวันนี้มากันสี่คนเลยนะทุกคนนะเอารถคันนี้มา เจ็ดแปดศูนย์หกอ่าแล้วก็ทะเบียนผมที่มันออกไปเมื่อกี้เนี่ย หกแปดแปดห้าหรือเก้าแปดแปดหรือเก้าแปดแปดห้าอะไรเงี้ยนะครับเออมันออกสามตัวตรงไปแล้ว นะครับวันนี้ท่านผู้ชม เอาตรงๆนะคือเรามาเจอศาลใหม่พี่กบพามานะครับคือเดินทางมาตั้งแต่บ้านผมจนมาถึงตรงเนี้ยก็หลายกิโลอยู่นะน้องพี่กบนะ นะครับนี่ครับ ศาลตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ชื่อว่า ผมดูชื่อแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูชื่อ ศาล ดอนปู่ ดอนตาปู่สิงห์ อ๋อดอนตาปู่สิงห์ นะครับนี่ครับผม ซึ่งมาเจอศาลใหม่เนี่ยเลขมักจะปังนะทุกคนเพราะว่า นี่ทางเข้าตั้งแต่พี่กบผมตั้งกล้องมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะเออมาตรงนี้แล้วก็มาทางเข้าตรงนี้ตรงนี้มันเป็นศาลใหม่นะครับทุกทุกคนแต่ว่าผมลองถามพี่กบดูว่าพี่กบเป็นไงไอ้ศาลศาลนี่เจ้าคือหูจักศาลมันนี่
ผมก็ผ่านๆมา ผม
เจ้าเคยเข้ามาบ่
บ่
แต่คือคือคือเดี๋ยวหัวมีศาลอยู่มึงนี่เอา
ผมเลียวเห็นดิ
มันมีความรู้สึกยังไงบ่
ครับมีความรู้สึกว่าศาลอยู่นี่ดิ
ศาลอยู่นี่บ่
ครับ
โอ้นะครับทุกคนผมว่าปังแน่นอนนะครับถ้ามาเจอศาลใหม่นะบอกจะบอกทุกคนเลยว่า เลขมักจะเข้าแล้วก็เลขมักจะปัง นะครับอ่าเอาเขียดเอาเขียดเดี๋ยวทำความสะอาดห้องอีกก็เมา เดี๋ยวทำความสะอาด นะครับทำความสะอาดเลยนี่ ท่านผู้ชม หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เดี๋ยวขอให้จะเบิ้งเบิ้งข้างนี้เด้อ นี่เปิดไฟแฟลชก่อน อ๋อเฮ้ยเฮ้ย ดูพี่ อีหยังโดนมานี่ ระวังระวังเด้อกิ่งไม้หลาย นะครับทุกคนนะนี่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 ท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ย ดอนตาปู่สิงห์ นะครับ อ่า นี่เห็นไหมท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้กบ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาจุดเลขธูปตัวนี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูท่านผู้ชมเพราะมันมันต้องขึ้นไป ผมขออนุญาตนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่กบทำความสะอาดใช่ไหม
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต ขออนุญาตเด้อขอขอรองเท้าเด้อถอดรองเท้านะขึ้นไปหาปู่นะ ปู่เอ้ยลูกหลานขอขึ้นบ้านปู่เด้อ ทุกคน นี่ครับ ข่อยก็บ่ได้มาโดนเลยเด้ทุกคนเฮ้ย อีหยังอ่ะก็ยังสามไม่ได้พังนี่ นะทุกคน อุ้ยเออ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  นี่ทุกคน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยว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 ผมขอจับปีเด้อ คือจังเพิ่นเสียหายห้องมานี่แหละนี่เห็นปะ โดนตาปูสิง อืม นะครับนี่อีกองค์หนึ่ง โอ้ปูกับยาเอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอเหล่าเด้อปูดุนยาเด้อ เฮ้ยไอ้ครับอุ้ย ขนลุกอะไรในเลขก่อน นี่ปิดไฟก่อน โอ้ตรงนี้ เลขบังไล่เพิ่น
โอ้ยคนทิ้งลูกเลยว่ะ
ระวังระวังเด้อระวังเด้อ
คนทิ้งลูกเลย
เออเออเออ นี่ครับมีคนมาจุดเลขทูบนะครับทุกคน
ไปแล้วมือเวียนนึง
นี่ผมเอาให้ดู เลขทูบได้มาอันนี้คือเลขทูบคนอื่นเขามาจุดนะ อันนี้ผมเพิ่งมาเห็นนะ แปดห้าเจ็ดทุกคนเดี๋ยวเปิดไฟแฟลชให้ อ่า คือเลขทูบอ่า คนผู้คนพูดมาจุดเด้ออันนี้ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับแล้วเดินทางเอาตรงนะเดินทางมาไกลด้วย นะครับ แปดห้าเจ็ดขอทุกคนโชคดี ปังปังกันทุกคู่ทุกคนเลยนะครับอ่า กับ ศาล เขาเรียกอะไรนะปู่ตาสิงห์บ่ เออ ปู่ตาสิงห์ท่านผู้ชม บ่แม่นไอ้
บอกว่าไหมเนาะ
ดอนเอียงก็ ดอนปู่ตาสิงห์ ดอนตาปู่สิงห์เขาก็เอิ้นจังสี่ ให้ครบ
มันเป็นดอนเนี่ย
ดอนตาปู่สิงห์บ่
ครับ
ดอนตาปู่สิงห์นี่นะครับเลขทูบนะครับทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวก็ให้พี่กบนะครับ เพราะว่ากบกับเขียดอีกห่างกันไม่ได้นะ ช่วงนี้ นะครับไปไหนไปกันกบกับเขียดเนี่ย อ่า ดอนตาปู่สิงห์
เอาน้ำมาน้อง
อันบะมุเจ้าว่า อ่า นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนก็แล้วกันนะครับขอให้ปังๆกันสักครู่ทุกคน
ขวดหนึ่ง
อ่า ดอนตาปู่สิงห์ อ่าโอเคนะครับทุกคนนะ เลข อ่าเลขทูบนะครับที่มีคนมาจุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาขอเพิ่น ขอโชคขอลาภเพิ่นหมดนี่ปังๆเลย เอ้าทุกคน เฮ้ยมันมีเลขถ้วยเกี่ยวด้วยนะทุกคน ฮะ มันมีถ้วยเกี่ยวนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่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 ผมก็ลืมดูมันมันมีถ้วยแก้วด้วย นี่ นี่ทุกคน เออเออเออนี่ นี่ นี่ไงถ้วยแก้ว เฮ้ยไอ้คนมันมีถ้วยแก้วพร้อมตานี่
เจ้าห้องบ่
เออ
มีเลขวะ
เขาก็บ่ห่วยเอฟที่มันเบิ่งเอา เดี๋ยวเอามาไว้ข้างนอกดิ อ่าจะอยู่หันบ่เออเดี๋ยวเตรียมเด้อเตรียมของเด้อ
ครับ
นี่ นี่ครับผมท่านผู้ชม ถ้วยแก้วนี่เด็กครบมันไม่เลขตัวนี้ไหม เลขถ้วยแก้วนะครับท่านผู้ชม ท่านไหนดูออกครับ เบิ่งออกคนเบิ่งบ่เป็นตัวเห็นเป็นเจ็ดศูนย์นะ อ่าแม่น
แม่นบ่
นี่เจ็ดศูนย์
เจ้าเบิ่งนี่เลย เขาเบิ่งไปหยังนี่
เออแม่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซีมันเบิ่งตัวเห็นเห็นเจ็ดศูนย์ชัดคล้ายๆเป็นสามเจ็ดศูนย์บอกว่า นี่ครับทุกคน เห็นไหม
อืม คือแม่นครับ
เห็นปะ ถ้าว่าสามเจ็ดศูนย์กับหกเจ็ดศูนย์หมดเรื่องไหนแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเด้อ
ครับ
นะครับถ้วยแก้วตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อีหลีเดย์ครบ
เคยเกี่ยวเนาะ
แมนทุกคนแคปรูปเลยเด้อแคปรูปแล้วก็เบิ้งได้เลย มันว่าสว่านี่สามเจ็ดศูนย์
ครับ
โอ้นั่นเออแมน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 
แม่นบ่
แมน แต่ว่าสามกับหกอ่ะหรือหรือคือมันแหละแต่เบิ้งเบิ้งเป็น
เป็นห้าก็ได้
เป็นห้าก็ได้ห้าเจ็ดศูนย์ก็ได้หรือหรือหกเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์
ครับ สามเจ็ดศูนย์ก็ได้
ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ เออเจอศาลใหม่นี่ไอ้กบเลขมักสีเขาดิ
ครับผม
มันว่าจะมา
ครับ
เลขมักสิบครั้งสิบเผาเจ้าคือหูบางนีอ่ะ ค่อยก็ยังก็จะได้
ผมว่าบังเอิญผมผ่านมาผมอ๋อ ว่าต้อง
เออ
มีสารละค่อย
มันบ่
ครับผ่านมา
เออมันเจ้าเคยมาอยู่นี่บ่หรือหรือเคยมาอยู่บ่
บ่บ่บ่เคยมาอยู่
จะเคยผ่านมา
ครับผ่านมา
แต่จะโดนอ่ะบ่
ครับเต้นโดนแล้ว
ป้าดนี่เขียดเห็นมันเลยเขียดเออ นี่ สามเจ็ดศูนย์นี่ยังได้นี่นี่ประมาณอย่างเบิ่งกันบ่ เห็นนะ
เออแม่นอันนี้
เออ นะครับท่านผู้ชมนะอืมนี่บ่ ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเด้อ ผู้ที่เบิ่งไปเจ็ดเป็นสองอะไรได้แล้วเด้อเออสองศูนย์อะไรยังกับวันไปเอาไว้มันเก้าคนนี้แหละ นะครับท่านผู้ชมนะเอาโอเคครับเดี๋ยวจะได้ทำการไอ้ครบบ่ายเพื่อนเนาะ
ครับผม
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวผมเอากล้องไปไว้ด้านล่างครับผมโอเคครับ ครับผมสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะก็วันนี้เรามาเจอศาลใหม่ชื่อว่าดอนตาปู่สิงห์นี่ที่บางป้าบางเห็นปะในครบนะ
ครับผม
คือศาลแห่งนี้นะพี่กบ พามานะผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีตรงนี้ตรงนี้นี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เลาะบ้านอื่นเนาะแต่พี่กบนี่ก็เซียนนิดนึง
ครับผม
อีกอีกอัน
เออไอ้น้องกับว่า พี่น้องกับว่ากบมันก็หูจักก่อนว่ะขนาดกูเป็นคนพื้นที่มองนี่แท้ๆยังบ่หูจักถอด
อืม
บ้ากบอยู่เพิ่นวางทีเนาะ อืมไอ้น้องคือก็บอกว่าไอ้กบเนาะ
ครับผม
คอยก็ยังบ่หูที่แรกเขาคิดว่าที่จริงเขาขี่รถผ่านมานี่ป่าหลายเด้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวสิเลาะให้เบิ่งว่าหมองได้มีสารแน่เนาะไอ้กบเนาะวันนี้เนี่ยก็คือเรามาขอที่ดอนตาปู่สิงห์ในรูปแบบกลางวันเดี๋ยวไม่แน่เนาะไอ้น้องนะ
ครับ
ครบ
ครับผม
เขาต้องมีรูปแบบกลางคืน บักเขียดอย่างนี้เองขึ้นเราเขียดเนาะ บักเขียดว่าพี่เอาอยู่บอกปากกามาเดี๋ยวนี้ เออ
อืมป้าเฮียน
นะครับ แต่ว่าเออ เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วนี่ไอ้ครบ
อ๋อ
ก็นัดไว้ดิที่ได้ไปส่งอยู่หม่องเครื่องบินนั่นดิ
โอ้
มื้อนี้ช่วงบ่าย
เออ
วันนี้ช่วงบ่าย
แม่นครับ
มื้อนี้ช่วงบ่าย
ไปขึ้นเครื่องบินมันบ่
บ่าวเขียดไอ้ซื้อตั๋วไปพันเจ็ด
เออ
ต้องไปขึ้นเครื่องบินอยู่โพนทอง
เออ
โดนต้องไปวะนี่ บ่ไปปะ
โอ้บ่ไปคือสิได้เสียเงินฟรีพันเจ็ด
ตกลงจังไหนนี่ เออตกลงจังไหน ที่ได้ไปขึ้นเครื่องบินมานี่
อืม
ว่ามือน่ะมันบอกข่อยว่า ลูกพี่ ก็กล้าขึ้นว่ายันมันตกหลุม มึงตกหลุมมึงกล้าขึ้นมานี่
อืม
ฮะ เอาไปบ่หรือหรือบ่ไปกล้าไปบ่
กล้ากล้าไปบ่
ไม่กล่าว
บ่กล้า
อืม
วันนี้มันวางเลยวะ ไอ้ยันเครื่องบินหัวเทียนบอดไหม
<laughs>
ครับเอ้ยเครื่องบินหัวเทียนบอด มา จุดต่อพี่น้องมา อืม ไม่หนักขอกระยอกมันซื้อแต่ว่า น้องกี่ไปปะ ปากกาปะ ปากกาไปโอ้ปากกานั่งเครื่องบิน
เขาเปลี่ยนหัวเทียนก่อน
อืม แต่ว่าอย่าอย่าเครื่องบินหัวเทียนบอดบอกเขียนว่า
นี่ถ้าบอดที่เยอะครับ
อ่า
อืม แต่ว่าพอสารไม่นี่เอาตรงเด้อ ให้ให้สังเกตไอ้ไอ้ไอ้ตรงตรงที่ส่วนผมมาขอก็คือมาขอนะ แต่สังเกตเลขธูปที่เข้าเจ้ามาจุดค้างไว้
อืม
ยังสี่ไหมเขาขับบอกว่าเป็นงวดใด
อืม อืม
คือเพิ่นโดนจิตโดนใจต้องอยากให้มาเข้ามานี่หรือไอ้กบเพิ่นพามา มีความรู้สึกอย่างนั้นเด้ในกบเนาะ
ครับผม
อืมคือใจกบอยากพามาคือจังเพิ่นต้องการให้พามาอีหลี อ่าโอเค เข้ามาขอเพิ่นเป็นครั้งแรกเจอศาลใหม่ตรงเนี้ย อ่า นะครับ ถ้าแตกสามตัวตรงๆมาหมองเลขถูกเก้าเพิ่นทีนี้นะบ่แน่อาจสิปังนะครับท่านผู้ชมแต่เขาเข้ากับมาจุดของเข้าใหม่นะครับคือเราเข้ามาขอวันนี้นะครับทุกคนนะมา มากราบมาไหว้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับกับศาล ดอนตาปู่สิงห์เนาะเพิ่นเขียนป้ายอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
อ่านะครับผมนะอ่าโอเคมา อ่ะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งหมองนี้หมองดุงหมองป้าเจ้าป้าเจ้าเขา แม่นางธรณี ลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมไอ้น้องเบ้ากบเบ้าเขียด ซื้อผู้ก็คือดอนตาปูสิงอยู่บ้านหยังก่อน
ที่บ้านน้องกรุง
อยู่บ้านหนองกรุง ทางพนมไพรเนาะ
จ้ะ
ลูกหลานกับบ่เคยมาจากเทียกับมาหาปูเป็นครั้งแรก มื้อนี้ไอ้กบเพิ่นผ้ามา ก็เลยได้มาแต่ว่าไอ้กบเนี่ยเพิ่นสิขาดเขียดบ่ได้ เพราะแต่มีกบมีเขียด
อืม
เออเนาะไอ้กบเนาะ อ่ามื้อนี้ถ้ามื้อนี้เด้อแม่เด้อปูได้ยาเด้อเออทั้งปูทั้งยาทั้งปูนี่ล่ะ เพราะว่ากับบ่ฮู้ว่าเห็นเห็นรูปปั้นเป็นปูเป็นยาเนาะกับมาขอปูยานี่เป็นครั้งแรกของงวดประจำวันที่สองมกราคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี่เด้อแม่เด้อเด้อปูยาเด้อ จัดให้ลูกหลานปูยาสุขูสุคน เอฟ ซี ลูกหลานสุขูสุคน ได้ถือเลขสามตัวตรงๆอ่าได้ปลดหนี้ปลดสินกันอ่าเพื่อจะได้มีเงินมีหยังเดินทางมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองมาหาพ่อหาแม่ปีใหม่เนาะ
ครับผม
อ่าเด้อปูเด้อยาเด้องวดนี้ก็จะให้ตรงๆเด้อปูเด้อยาเด้อสาธุอ่า ลูกหลานก็ถือมาจุดเลขถูกไข่เน่าเซียมซี่สองอย่างพ่อ จำนั่นล่ะเพราะว่าสารเนี่ยเขาก็ต้องเปิดจังซี่
แม่น
อืม มาบ้าเกียรติเกียรติไปเนี่ย เออมาเกียรติเนาะ เออ
ที่ได้เปรียบ
เย่เย่
เออ
เออ
บ่บอกแท้
เออยายบอกนะเขาอ่ะ
คุณนะเบ้าเสียกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
แต่ละมือแต่ละบอล
เนาะ
ฮะ เด็กครูคนนี้นะครับท่านผู้ชม อืม อ่ะปูหยาเอ้ย ลูกตอนนี้จับเด็กครูปูหยาเด้อใจใจ
เออ
เอ้า
โอ้ย
เขาเน่าตัวเดียวโล้นลูกพี่
ไม่กัน
นี่เอาตัวเดียวเนาะ
เอา
อืม มันโล้นอันนึง
ถือบ่ถือบ่
ว่าในวันอาทิตย์ให้โชคได้เด้มาครั้งแรกก็อย่า อย่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะทุกคนนะเพราะว่า มาครั้งแรกนี่กับกับมักสิปังหน่อยน้องเออเรียกคนมักสิให้ให้โชคให้ลาภกัน
จ้า
อ่า ช่วงนี้ปีใหม่นะครับท่านผู้ชมเนาะไอ้น้องเนาะ
จ้า
ก็เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะก็
ปลอดภัย
ขับรถขับรถขับลากให้ระมัดระวังแน่
ขับรถขับลาระวัง
เออ
อย่า
อย่าให้เขาแซงได้กับพ่อ
อย่า อย่ากินเหล้าเมายาให้ได้กัน
แมนครับผม อืม อ่ะ ใจเย็นๆเนาะไม่ต้องไปยังอ่ะหมกพวกนี้เอ้ย
จ้าส่วนนี้
รถนี่ก็ตั้งตั้งรถ
ครับ
ถือว่า
น้องหมวย
ถือว่า
มา เซียมซีมา
ผมจัดให้ปะ
ได้เลย
โอเคครับ
เจ้า ใช้เดินปะ
ให้ผมจัดให้นะ
โอเคเอาบอกดูว่าปัจจุบันยัง เอาสิให้บ้าวกบขายเงาเซียมซี่พอไอ้
อืม
อ่ะหันหน้า
กบบ่เคยขายเงาเซียมซี่จะเทีย
หันหน้าไป
เอาไอ้กบบอกก้าวเพิ่นนี่ไม่เงียบนั่นนี่จังไรนี่นี่ เออเงียบไปดีเอาบอกก้าวปูกันนะเว้ากันนะ เป็นจังไดแบบใดที่มาที่ไปถึงได้มาหอดในห้องมอดบอล เผยความในใจเจ้ามาที่เจ้าภาคข่อยมาเดินทางมาบักไกลเนี่ย
อืม
หลายหลายหลายสิบลี้
โอ้แต่ว่าอั่นตะกี้ก็ผ่านมาอั่นเฮ็ดอหย่างเขาเอิ้นรับจ้างอหย่างก็
เออ อืม ครับเอาคือคือเอาง่ายคือเอาง่ายพี่กบเคยรับจ้างมาก่อนอาจจะรับจ้างอย่างแน่บอกบอก เอฟ ซี ได้ถึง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 ตอนนี้
ฉาบเข่าไหมเขาเอิ้นฉาบเข่าไหม
ฉาบเขา
ครับ
ฉาบนี่ป่ะ
สามสามเขา
สามเขา
โอ้สาบเข่า
เจ้าสิไปเอาฉาบไหนเอาไปชิงฉาบไปดิ
โอ้
นี่เจ้าเขาบอกชิงมานั่ง
ที่เขาบอกเขาที่เขาปักก้าเลยนะ
อ๋อคือว่า
เออ สามเขา
สามเขาสามเขา
ครับ เออมา
เออ
ภาษาบ้านเขาเขาเรียกว่าสามเขาภาษาเขาก็เรียกว่าฉาบเขา
เออ เออ
เฮ้ยเลยปวดเงี้ยวมาเนี่ย
เออยังไงจ๊ะ
ผ่านมาให้ปวดเงี้ยวเลยบอกคนจอด
เออ
เอ้ยอย่างอยู่นี่ท่านว่า
เออ เห็นเป็นเฮี้ยนแบบนี้เลยป่ะ
เห็นเป็นเฮียนหลังบอกไงครับ
แบบนี้เลย เออยังไงต่อ
ก็เลยขี่รถผ่านไป
อ่าอ่า
จนได้ปัดเอ้ย อย่าง
รุ่นตัวแบบนี้สิรุ่น เออโอเคพอต้อง
วันนี้ก็เลย
โอ้
ว่าศาลอหย่างอยู่นี่บ่คิดว่า
เออ
ก็เลยคิดไว้ในใจก็เลยว่า มาพ่อเจ้านี่แหละเลยได้สวดมานี่เลยครับ
เห็นป่ะอืมโอเคไปเฮาแสดงว่า
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นกะสิดลบันดาลให้ไอ้กบเนี่ย เป็นผู้พามา ให้ผมพามาให้ผมมาตามเจ้านี่แหละเพิ่นก็สิดลบันดาลว่า ถามพามาหอดหมองหอดบอนกูสิให้เลขสูถ้าได้สามตัวตรงสูอาจสิมาพัฒนาหมองนี้ให้ปู่ให้ย่าแน่
ครับผม
หรือว่าจังไดก็ตามห้าห้าเพิ่นสิให้อีหลีบ่แน่ ห้าทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้บ่ว่าเจ้าบ่ว่าข่อยบ่ว่าทุกคน
ครับผม
ห้าถึงรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาล่ะ
ครับผม
เจ้าก็ต้องตามทำตามสัญญาเด้
ครับ
ถึงรางวัลที่หนึ่งมาหน่อยเนาะนะ
จ้า
ไม่เห็นถนนเพิ่น
มาเฮ็ดถนนเฮ็ด
ค้อนกรีดเขาไม่เพิ่น
อืม
ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งนั่นนี่ปูอันนี้บอกต้นหนาปูต้นหนายายเด้
ครับ
อืม
ครับผม
บอกเลยพอในฐานะนุ่มอำมาหมองนี่มาหมองนี่เทียแรก ไอ้กบอาจจะมาอาจจะหูสึกว่าไม่เคยมาเทียแต่ว่าอาจจะ
ก็นี่ก็มาเที่ยแรก
แมนมาเทียด้วยกันเทียด้วยกัน
เที่ยแรกแล้วเที่ยแรกครับ
อืม
เดี๋ยวมากลับมาไหวพร้อมกัน
ครับผม
ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งถือรางวัลที่หนึ่งอยู่หมองนี้ อยู่ในช่องกับซาม ขอจัดถนนตั้งแต่ทางเขาบางเนี่ย จนมหอดสารปูขอเลื่อนไพ่เลื่อนหนึ่งงามๆ
แม่น
โอเคปะ
โอเคครับ
จัดไป
อืม
ครับผมเอาไอ้กบ เอาเอาเอาไปพอต้องแลตอนนี้ไหม
อ่าตัว
อืม
เออป่วย
เอานี่ไปเลยนะ อืม ทีละใหม่เด้อ โอ้ไอ้กบไม่เคยเห็นยังจะเสียดิครั้งแรกที่นั่น ป้า มาไม้แรกครับผม ไม้แรกพี่ที่พี่กบเขย่านะครับได้มา สามครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อหาเลขเกี่ยวยัง
สาม
สามเจ็ดศูนย์หรือหรือหาเจ็ดศูนย์หรือหกเจ็ดศูนย์ยังวะเออประมาณนี้
ครับผม อืม เอาอีกแล้ว
อีกาห้องว่าออกออกออกพอดีน้อง ออกออกออกพอดี
เออ
มา อืมมาคมเลย อ้าเออไม่อยากเบิ่งเลขอันนี้เลย ใจใจคอยใจคอยดูได้ล่ะอ่ะ ไหนมันมีวะ
เอา
ได้มา อ่าเป็นอกหัวตัวนี้
<laughs>
อ่า ได้มา หมายเลข สามครับ
อืมคือสามอีกแล้ว
สามสามอ้าวบ่แน่ครับมันอาจจะมีสระเอิญเบิ้ลก็ได้เด้ อ่าโอเค
เจ้าขันเลขสามย้ำเดี๋ยวอีกาห้องโลด
ห้อง อีกาห้องออกทุกเทีย
ออกออกเออ
เออเอาอีกทีนึงนะ
วางสั้น สาธุ
อีกาห้องท่านผู้ชมออกปกติได้ยินว่าออก
ขนาดที่วะ
เอาอีกล่ะ เออมันต้องเขียดเออ
มา
ออกแต่ว่ามันจะบอกออกเลยคลิปที่จะบอกเดี๋ยวจะเบิ่งกัน
ลงได้อีก นะ
เอาเลยเลย เออหลุดนี่ได้นี่ อ้าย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 า ยา เอาเร็ว
โอ้โห
มา เฮ้ย เมื่อย สามสามหนึ่ง หรือ
สาม
สามสามเจ็ด โอเค อ่า ไปประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะคือเลขถูกที่ว่าจุดทั้งคุณกับส่วนเลขถูกที่ว่าเป็นมาจุดเตอร์เฮากับเบิ้งเอาตามแนวทางนะครับแต่ว่าเขาสิมาขอก็คือเลขเซียมซี่กับเลขถูกเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาเอางี้กล้องไม่ต้องตัดนะคอยจะให้ปลาเขียดเนี่ยมึงหยิบกล่องมาทิ้งเทียงเด้มึงจะหยิบเอียงอายเอียงอายไว้หยิบมาตรงๆแล้วก็มาใส่นายกบใส่ท้ายนายกบเด้อเอาละเอาลองมึงลองมึงลองฝีมือน่ะเดี๋ยวมึงเอาเอาเอาหนึ่งมึงต้องอื้มหรอกเอามึงเอามึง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 ให้มันจับกล่องให้มันหัดจับกล่องไว้อ่าหนึ่งตั้งมาจริงๆเอาจัดเลย
เดี๋ยว กติ
มึงจะมีกติอย่างมึงอีกจัดตรงๆมาใส่นายกบนี่ตรงๆยังมาตรงๆตรงๆดีๆโอ้กูโอ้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 บักกบโอ้บักกบนี่เขียดโอ้ถึงไหนก็ไปถึงไหนก็ไปเห็นไหนก็ปะอยู่ใส่ไหนเลยอยู่ใส่
นี่
ใส่ไหนไหนใส่ไหนนี่ป่ะเออโอ้แม่จุดต้นนี่แม่โอ้เยี่ยมแค่จับกล่องก็คือเยี่ยมมาดีนะครับท่านผู้ชมนะอ่าต่อเนื่องเลยนะครับทุกคนอ่ะมาดูเลขทูบนะครับท่านผู้ชมนะอ่า
โอ้
ว่าน่าจะเยี่ยมวะเลยเยี่ยมอ่ะ
หืม แกมอีหยังอีกบักเขียดอ่าเนาะเลขทูบอึบนี่เลขทูบได้ไหมอย่างนี้ครบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเลขทูบนะครับทุกคนนะเลขทูบเอียงอีกครบได้มาสองสี่เดี๋ยวเด้อ
สองสี่ละ
อ่ะเดี๋ยวเตรียมของเข้าที่ได้อันที่ได้นี้อ่าสองสี่แล้วมูเจ้าเด้ออืมปังปังกันสุขูสุคนมูเจ้าก็เลยอืมนะครับสองสี่นะทุกคนเห็นไหมอืมสองสี่สองสี่หยังเอายังสองสี่อยู่ยังใหม่ๆว่าท่านหมดขาดอยู่ตัวหนึ่งมูเจ้าว่าอ่านะครับไอ้กบจะไปเบิ้งพ่อสอกันนะมีมีบางที่ว่าเอฟซีว่าถ้าเจอสารไม่ให้ให้เบิ้งพ่อสอนะเด้อ
เอาสอนบ่
จะเบิ้งด้านด้านล่างกันนะพ่อสอมันจะมีพ่อสอสั่งดอกไอ้น้องเออเห็นปะมูเจ้าว่าเห็นไหมกบ
พอสอสั่งดิ
เออพ่อสอสั่งนะครับเห็นปะนี่พวกงานครับท่านผู้ชมเนาะเฮ้ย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 
โอ้
เอา
มาขอหลุด
เฮ้ยท่านผู้ชมเอาไอ้ครบมามีเลขข้อรู้เลยเฮ้ยทุกคนไอ้กบมีฮอตเลข
มีคนเลขบ่
เออแต่มีคนมาเขียนไว้นี่
มาขอหลุด
นี่ไหม
เออ
แสดงว่าเอาตัวๆนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ห้อยเขียนมันเขียนอดีตโดนอะไรมันมันเบิ่งเก่าแล้วเฮ้ยทุกคนไอ้กบหกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
เฮ้ยท่านผู้ชมอยู่ๆข้อไอ้ข้อมาหลุดเองไหม เฮ้ย ที่บักคักบอกที่นี่เฮา มันยังไม่เป็นไร ตรงนี้มีเลขไหมทุกคน
สองสาม
มึงนี่ก็เห็นเป็นเป็นเป็นเจ็ดหกหนึ่งได้น้อง นี่ไหมเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่
อืม
เห็นเห็นเจ็ดปะ
อืม
เจ็ดหกหนึ่งนี่เจ็ด
อืม
นี่หกนี่หนึ่ง
อืม
อ๋อเอ้ามากระตรงกับข้อมาต่อ
ตรงกับพ่อมา
ท่านผู้ชมนี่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 ตรงนี้นะนี่นี่นี่นั่งซ่อมนี่ หกเจ็ดหนึ่งนะครับทุกคนนะ ป๊าดขนลุกท่านผู้ชมเลยไอ้กบมีปะ
เดี๋ยวน้องหาเลยเสียพศสาม
ฮะ เออ เอามาดูครับ เลขทูบไม่จะหมดแล้วนะครับทุกคนนะ มีพศสามวะ
บัวครับ
เลขทูบได้มาสองสี่แปดหรือสองเก้าแปดนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นแปด เพราะเลขที่ทูบทุกอันนี่มันคือคือจังที่คล้ายๆเก่าแท้ ฮะมีวะพี่
บ่มีแต่ซื้อ
เอ้าทูบหันเองมานี่ อืม นะครับ ไอ้กบไปยัง พี่ยัง
น้ำไม่เหรอ
ระวัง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  ระวังระวังระวัง
โอ้
อ่า
เย็นเลย
ทูบมันหันเองนะผู้ชม สองสี่แปดหรือสองเก้าแปดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ปังๆกันสุขุทุกคน กับตรวจเลขทูบกับสารแรกนะครับสารแรกก็เลขมักจะปังนะครับ อ่าที่ติดตามดูในคลิปหนุ่มอาร์มคนเดิมตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆรวยๆกันสุขุทุกคนเลย นะครับอ่า นี่นะครับท่านผู้ชม โอ้เนี่ยตามสารปลาเออตามอยู่ในปลาในหันนั่นนะสารต่างๆทุกคนเลย เป็นโค้งสิบปังอยู่ดอกมูเจ้าวาคุณนะตามทางเขาเพิ่นปะ เออ ขาดอยู่ดอกมูเจ้าวา คนทางเขาทางคุณเห็ดปองปูนบนทางคุณเด้อมูเจ้าวาเด้อ เออเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเด้อ ทูบตกหรือว่ามันห่อน โอ้ยเนาะทุกคน นี่ครับทูบมันตกเองเหมือนกันเลย สองสี่แปดครับเอาไอ้แปดมันลบแล้วทุกคน เดี๋ยวบอกเด้อสองสี่ศูนย์สองเก้าศูนย์นี่ บ่แน่ได้ครับผมท่านผู้ชมเด้อบ่แน่เด้อ หางแปดมันลบออกตัวเดียวไม่ครบ
อืม
มันเหลือกลายเป็นศูนย์ไหม เมื่อหันสองสี่แปดสองเก้าแปด
เลขแตกเลขแตกเลขแปดพระเครื่องบ่
เออเลขแต่ผ้าเครื่องมันเหลือกลายเป็นสองเก้าศูนย์สองสี่ศูนย์ไหม
อืม
บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมเด้อเพิ่นอาจจะให้แบบแบบนี้เด้อครับท่านผู้ชม บ่แน่ครับบ่แน่ครับ เอาโอเคครับผมทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนายน้องนะโอ้ยอย่าลืมเก็บไอ้น้องมาเด้อไม่ไม่เด้อไอ้กบ เออ มามามาเอาไม้มาที่นี่มามึงหันเจ้ามึงหันไม้มันตกบ่
ครับไม่ตกแล้ว
อืม
เอาไม่นั่น
นะครับ ท่านผู้ชม เอาตามนั้นนะครับใครที่ดูในคลิปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนเด้อ นะครับนี่ แต่จะต้องบ่มีพ่อสอสางนะดูพี่
บ่ผมรอมันหมดหรอก
เห็นปะ
ครับ
โอ้ นะครับเทิงๆปูงาเรียบร้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ มองนี่คอยว่าจะเป็นศาลเก่าภายในไอ้ครบนี่เดี๋ยวเบิ้งนี่ นี่อาจจะเป็นบันไดเก่าเนาะเป็นศาล ฮะ
ข้างหลัง
ข้างหลังไหน
ข้างหลังคุณอ่ะ
หลังศาลนี่บ่
อ่าก็เลยไปข้างหลัง
ก็อาจจะมีศาลเก่าขึ้นกันมองนี่ นี่ท่านผู้ชม อาจจะเป็นศาลเก่าเพิ่นเนาะ เห็นไหม อืม อ๋อมันมีเขาเปลือกท่านผู้ชม อืม เพิ่นมีเขาเปลือก นะครับ โอ้ เอาเรื่องดิท่านผู้ชมศาลเก่าศาลแก่ นะครับอืม แต่ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะนี่อันนี้อันนี้คือด้านหลัง อ่าด้านหลังมองศาลปู มองนี้เลย นะครับเออ เอาโอเคหน่อยก่อนนะ
โอ้
ก็จะเป็นประมาณนี้ด้านข้างด้านนี้ตรงนี้มองมันเป็นดอนบ่หรือพี่เรื่องไหน ข้างหลังตรงนี้
มาแล้วมาลง
เป็นปลาโอ้
ต้นไม้ใหญ่เลย
แม่นปะ โอ้เอาโอเคครับทุกคนหน่อยก่อนนะ
ครับผม
เอาแค่นี้นะครับทุกคนนะใครที่เข้ามาดูในคลิปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับศาล ดอนตาปู่สิงห์นะครับขอให้โชคดีนี่ปังๆกันทุกคนทุกคน นะครับเห็นไหมนี่นี่นี่ป้ายเพิ่นนี่ เนี่ย ดอนตาปู่สิงห์นะครับนะไปโอเคครับทุกคนเอาซ้ำนี่ละทุนทางเขาจะเป็นประมาณนี้ นะครับโอเคนะครับขอให้โชคดีครับผมกับทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวเขียดสวัสดีครับโชคดีครับปังๆครับผม
สวัสดีครับ